Boo. Bitch, I'm a
คุณผู้ชมครับก่อนไปชมคลิปกันวันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเว็บ Th Shop ครับคุณผู้ชมมีทั้งระบบสุ่มเพชรฟรีไฟระบบสุ่มของ rare ของหายากยังมีของรางวัลให้เลือกสุ่มตั้งมากมายเลยนะครับนี่ครับสุ่มบัตร True Money สุ่มบัตรสร้างห้องฟรีไฟ สุ่มของ rare นะครับคุณผู้ชมนี่มีท่าปักธงด้วยอย่างเท่ ระบบสุ่มเพชรฟรีไฟก็มีครับคุณผู้ชมรางวัลใหญ่ได้ตั้ง 1,800 เพชรนะครับสุ่มรูเล็ตของหายากโอ้ท่ามังกรด้วยอย่างเท่และยังมีนี่คุณผู้ชมสุ่มท่าทางสุดหายากนะคุณผู้ชมนี่ครับมีหมดเลยนะท่าปักธงท่ามังกร MP40 มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มกันดิผมจะได้หรือเปล่าวันนี้ตอนนี้ผมก็เติมมาแล้วนะครับ210 บาทนะเดี๋ยวไปลุยกันเลย มาจะออกง่ายไหม จัดมาจัดมา ไม่ได้ครับ มาอีกสักครั้ง จะได้หรือเปล่า ปับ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  ออกไม่ออกออกไม่ออก เฮ้ยผมได้ท่าทาง MP40 นะผู้ชม หลังจากที่เราได้รับท่าแล้วเราก็ติดต่อที่เพจเขาเลยนะครับผู้ชมเพจของ Th Shop นะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มเพชรฟรีไฟและสุ่มของหายากแบบนี้ เว็บ Th Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Wine 1133เดิมนะครับนะ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมดัน rank กัน rank ไหนกันแล้ว <laughs> ผมนี่ไม่ได้เก็บแต้มเลยนะ คือแบบไล่ฆ่ากันเนี่ยเอามันอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ผมก็ rank 5,000แล้วนะคุณผู้ชม ไม่ได้เก็บนะ ไล่ฆ่าอย่างเดียวคือแบบเดินเกมสนุกกันเลยมันอย่างเดียวนะ ถ้าเก็บแต้มจริงผมน่าจะไปไกลแล้วล่ะแบบถ้าผมเดินเกมนั่งแคมป์อย่างเงี้ยน่าจะไปไกลเลยอันนี้ไล่ฆ่าอย่างเดียวคุณผู้ชม มันขึ้นมาเองนะ5,000นะครับคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องรบกวนคุณผู้ชมสักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม พอดีผม stream อยู่ที่เพจ Facebook ทุกวันนะคุณผู้ชม เวลาตั้งแต่ประมาณ8โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็6โมงจนถึงประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มนะคุณผู้ชมผม stream ทุกวันนะครับ ถ้าใครว่างก็ช่วยกันแวะไปกดไลค์กดแชร์ stream ให้ผมหน่อยนะคุณผู้ชมนะ คือแบบไม่ค่อยมีคนไปแชร์ stream ให้ผมเลยคุณผู้ชมผมน้อยใจนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครว่างก็สามารถแวะไปเป็นกำลังใจให้ผมได้นะคุณผู้ชมที่เพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เพจผมให้ที่คอมเมนต์เลยนะคุณผู้ชมนะ ถ้าใครอยากจะดูผมไลฟ์สดหรือเล่นสดๆอย่างเงี้ยก็ มาดูได้คุณผู้ชมมาหัวร้อนด้วยกันนะ <laughs> วันนี้เราก็กลับมาครั้งกับฉากตึงเกียร์หน้าของ ฟรีฟาย นะครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่ไปชมคลิปกันก็ฝากกระทืบไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะคุณผู้ชมมาดูผมไลฟ์สดได้ที่เพจ Facebook นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยเลยครับ มาที่คลิปแรกนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยคนนี้พี่ CU นี่นะเท่าอกว่ะ อะไรเท่าอก
เรา
กวิน
นายอาร์มทุกคนรู้จักนายอาร์มปะ ชอบดูเขามาก นายอาร์ม
พี่
อะไร
มันมาแอคใส่กูแรงแกนแรงแกนไอหัวทองนี่มากับผู้สาวมากับผู้สาวมาแบกสาวมาแบกสาวนี่
แรงแกน เออ
รูปพัน
เฉยๆอ่ะกูก็มีให้อ่ะ
อ๋อกล้ามทองเหรอ
อืม
แบบเปิดเพชรในบัญชีโชว์ได้ป่าวว่า400,000 อะไรเงี้ย
กล้ามทองกล้ามทองหัวแมงสาบ
หน้ากากดำตรงคอนเซปต์เลยโหล
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กล้ามทองหัวแมงสาบอะครับอุ้ยกูดูจะใส่เท่กว่านี้โอ้แต่หัวแมงสาบพี่โรงพยาบาลติดพิษ
เสียงพี่หมูไว้นะเสียงเนี้ยเสียงพี่หมูอ่ะ
มันโหลโคตรโหลกูบอกเลยมึงแต่งตัวแบบได้โหลมาก
เออ
โอ้แรงแกไม่กล้าลงวงฟ้าว่ะพี่ติ่มเกิน
เฮ้ยแรงแกไม่ลงลงอ้าว
เออ
อะไรแกไปลงไหนเออลงแก
ไปปั๊มถังอยู่หรือเปล่า
แกไปลงไหนอะแก
เออแรงแกนปั๊มถังแน่เลยว่ะ
เฮ้ยไปไหนอะ ไอ้กูลงฟ้าแล้ว
จริงเห็นแรงแกนตึงๆส่วนมากก็ลงวงฟ้ากันหมดนะ
อืมใช่เลยใช่เลย
เออสงสัยเป็นแรงแกที่ไม่ตึงว่ะ
เออแต่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แน่เลยว่ะ
แรงแกนตึงๆเขาลงแต่วงฟ้าส่วนมากจะมีแต่นั่งแคมป์
ไม่ไฟก๊อตไอ้เกมเมื่อกี้
ไอ้ตัวไหน
ที่มันยิงกูบนเขาอ่ะ
อ๋อ
มีตัวเดียวยิงพี่
เฮ้ยหน้าผม
<laughs> โอ้ ไหวปะ
อ๋อ
ล่วง
มันเล่นปืนรูดกูมีปืนรูดพี่เอามาดิ ตัวนี้แหละเอ้ยมาชุบกูหน่อย
ลงหนึ่ง
พี่เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมา
เจ็ดเคสับ
แล้ว
ล่วง
หนึ่งตีดี
ไปแรงแกนพี่
อ๋อกูยิงไม่ออกปืนคุณภาพเอามันพี่
อ้าว
เอามันข้างหลังมึงเอามันไอหัวโล้นอ่ะ
เหลือใครเหลือพี่หมูคนเดียวเหรอ
มันกลับมาชุบเพื่อนมันพี่สองตัวชุบอยู่พี่มึงโดดลงมายิงได้เลยฟรีๆตรงเนี้ย จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วตัวหนึ่งลุกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตัวผู้หญิงเพิ่งลุกพี่เจอซ้ายสวยอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
เหลือพี่หมูใช่ป่ะคนเดียวเนี่ย
แรงแกนเหรอ
ลังแกนลังแกน
อ้าวล้ม
เอาหน่อย
เฮ้ยเลือดเหลือพิมพ์ปิม อ้าว
เฮ้ยแก๊กนี่พี่แอคไปมาดิแอคไปมันก่อนแอคไปมันก่อน
นี่ไง <laughs> ตามคอนเซ็ปต์
ว่าว่ะ เลยพี่
<laughs> ว่าแล้วอย่าแอคอย่าแอค
แล้วทำไมอะครับเพื่อนกูแบกครับเพื่อนกูเก่ง เพื่อนกูเก่งเข้าใจไหมเพื่อนกูมันเก่งเฮ้ยยังไงเพื่อนกูเก่งเฮ้ย
เพื่อนกูเก่ง เออ แต่พี่หมูเขาก็ตึงจริงแหละเออ
เวลาให้ต้องแอคด้วยครับเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเพื่อนกูเก่งเพื่อนกูเก่งมึงดูไว้เพื่อนกูเก่งอ่ะ
เออ
แล้วเวลาแอคก็
แรงแกนแล้วทำไมหรอ
กูฟาร์มของเลยพี่แอคแกนปั๊มปะ
เออ
เฮ้ยพี่เอ้ยอยู่ดิเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งลงนั่งลง เฮ้ยเท่าหน้าอกว่ะ
เฮ้ยไม่เท่าไหร่หรอก
อ๋อรู้แล้วเท่าหน้าอกคืออะไรก็คือแบบ สูงเท่าหน้าอกก็คือแบบมันจะเป็นคำเปรียบเปรยแบบไม่เท่าไหร่อะไรวันเนี้ย เฮ้ยแต่พี่หมูเขาตึงจริงนะเขาเล่นมาตั้งแต่ยุค CGG เขาตึงจริงนะคนนี้นะพี่หมูนะไม่ใช่คนนี้นะอีกเสียงคนหนึ่งที่เขาอยู่ในกันทุกคนก็น่าจะรู้จักพี่หมูบ็อกสกินนะ
Waduh, kok mati? Mati, mati.
เอา <laughs> เอาไปด้วยกันเฉยเลย เอา <laughs> กลายเป็นเพื่อนกันซะงั้นนะ <laughs> มึงลืมอะไรหรือเปล่ามึงลืมฆ่ากันหรือเปล่านะ <laughs> คีมีเน็ตโต๊ะต้องเข้าแล้วล่ะคือเป็นแนวนี้เนาะ
น้ำตาล ที่บ่รับสายนี่มาอยู่กับผู้ชายแม่นบ่
อ้าว
ยังเฮ็ดแบบนี้ มักคนจังซี่บ่
มีกิ๊กบ่
อ้วนก็อ้วนดำก็ดำ มักได้ยังไง เบิ่งไล่เต็มแขนว่ามันขี้คุก
อ้าว
บ่เย็นแล้ว
ฟังก่อนฟังก่อน
บ่ ไปมักมันได้ไหนแล้วมึงไทยนี่
กิ๊กเหรอ
มันเป็นผู้ใดหรอ กูเป็นพ่อมัน
อ้าว
ไหนพ่อมึง มีลูกกูมีลูกผู้เดียว ฮะ
เราคุยกันเรื่องน้ำตาลเด้อ
ฮะ
คุณผู้ชมก็ระวังดีๆนะครับมีแฟนกันก็ต้องดูให้ดีก่อนนะไม่ใช่เขานั่งอยู่กับใครแบบหน้าตาแบบไม่ค่อยแก่หนุ่มๆหน่อยเนี่ย <laughs> ไปทักมั่วระวังโดนอย่างนี้นะมันมีหลายเคสแล้วนะ อ๋อมันน่าจะมาแนวแบบครอบบ้าคุณผู้ชมน่าจะมาแบบแนวครอบบ้านะคุณผู้ชมนะชุดแบบยกเซตสามารถเปลี่ยนสีได้เลยวันนี้นะครับกินมาม่าเลยนะ GM นะมึงมาเรียงๆเลยนะ ได้กินแล้วสบายอุลา อ้าวไม่สนใจลูก เล่นโทรศัพท์ <laughs> รู้งานนะ ไม่ต้องก็ได้ไม่งอนะ <laughs> ตบตูดตัวเองด้วยนะแปะแปะแปะนะเต้นมาปักธงกลับก็มาดิครับพี่กายเดือด
เอ้าไอ้เหี้ยมันอยู่สองคนซ้อนเลยชิบหายเอ้ยกูยิงดาวไปหนึ่งแล้ว จะรอดูมึงเต้น
เออ
โอ้ยสวัสดีว่ะสวัสดีว่ะเย้เหยียบศพเหยียบศพเอ๊ะเหยียบศพด้วยเหยียบศพด้วย
เออ
เออ เลาะใส่กูใช่ไหมปามีเหรียญปะ
นี่
โอเค นี่ให้ยาด้วยให้ยาด้วย นี่
อ้าว
ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยกันแล้วกัน
เก็บของเยอะปะ
มันหลอนนนให้กายหงุดหงิด10 ดาวพี่
อยู่
อ่า
กายลงสตรีมกี่โมงคะจะรอหลับคาสตรีม
นะอยู่ ทำไม่หมดเลย
ขอบคุณครับผม 10 ดวง
55หยอกหยอก10ดวงสุดท้ายสุดท้ายแล้วจริงๆ
สายสุดท้ายจริงๆขอบคุณสัปดาห์ด้วยครับผมลง stream ประมาณตี 2นะครับผม เปิดหัวไปหนึ่งดาวไปหนึ่งเมื่อกี้
ตามไปเอาคืนอย่างนี้เหรอ
มันสองคนมันอยู่ซ้อนกันเลยอะแม่งกูไม่รู้ว่าซ้อนกันอยู่
รอดูช็อตเอาคืนอยู่เนี่ย
มีเหรียญอีกปะ กูจะไปจัดมันเอง
อ่า
นี่เอาแม็กนั่นไว้ปะ
ไม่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 มีเหรียญตรงนี้อีกข้างล่างเนี่ยบ้าง
พอแล้วพี่เก็บไปเอาเก็บมาก็ได้ อยู่ไหนอะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยกันแล้วกัน
มันโดดไป นู่นอูเรือ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยกันแล้วกัน
ดักอูเรือดิ
พ่นหลอนนให้กายหงุดหงิด10 ดาวพี่อยากให้ลุงข้างบ้านออกไหมครับ
มันดักเราอะอูเรือไม่ใช่ เราดักมัน
มันยิงกันอยู่ด้วยมีคนยิงกันอยู่
ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยกันแล้วกัน
หนูพร รอให้กายหงุดหงิด10 ดาว จัดการมันเลยครับพี่
มาแล้ว
มาไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ชาย
โอ้ยไม่โดน
นายเอาคืนปะเอาคืนปะ
ไม่ต้องมานะ
ลุ้นอยู่เนี่ยลุ้นด้วยอยู่เนี่ย นี่ไง นี่ไง
ฮะมึงเต้นใส่ใครมึงเต้นใส่ใครฮะ
หัวแตก เออ
มึงเต้นใส่ใครฮะ
นี่ <laughs>
ใส่ใครเหรอเต้นใส่ใครเหรอ
เออ
ขอบคุณพี่น้องประชาชน
เออ
ฮะเอายา
ด้วยกันแล้วกัน
เออ
รายุให้กายหงุดหงิด
เอาไปดิยา
เออ
21 ดาว มาแล้วพี่กาย
เอาไปดิยาเอาไปดิเอาไปดิยาเอาไปดิยา ฮะฮะ ฮะเอาไปดิยาเอาไปดิยา
เออ
เอาไปดิยาเอาไปดิยา ฮะ ฮะ
แต่เพื่อนไปไหนไอตัวนักแข่งไปไหนอะรวมท่าทางใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคต
Why am I getting all the penalties? I wanna talk about us without talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah. I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Well, I pray for the rain when our skies were blue.
ปักธงแต่ ทำไมไม่มีธงอ่ะ
I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
I see dead eyes on the verge of suicide.
อ๋อนี่
I
อันนี้ฟาร์มาส
realize it's not alright. I'll find my way to idolize it. In my eyes, I reach the sky.
ท่านี้จับท่านี้จับ
Tell me if I'm lost in all the days it took.
Why am I getting all the penalties?
ท่าสุดท้ายโคตรเท่อะเหาะมาได้ด้วย แต่ที่สำคัญนะครับเกมนะ ขายท่าขายอะไรไม่ว่านะครับ รบกวนนะแก้บั๊กหน้าต่างให้ก่อนนะ โอเคป่ะ ท่านี้ซื้อให้แน่นอนขอละ ลง 4-4 หรือว่าเพื่อนชุบมาในแมปใหญ่ทีไรกูบั๊กตลอดเลยกูต้องรีเกมตลอดนะ ขอนะเกมนะแก้บั๊กให้ก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวพากันสนับสนุนของให้ ตามนั้นนะครับ <laughs> ขายแต่ของนะบั๊กไม่แก้นะ <laughs> มึงซ่าเหรอแรงบอลฮะ มึงซ่าเหรอแรงบอลฮะ <laughs> มึงซ่าเหรอแรงบอลมึงอย่าซ่านะ <laughs> มากันเยอะหน่อยทำซ่านะครับปล่อยไว้คนเดียวเรียบร้อยนะเก่งดีนี่ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อเขียนบทสนทนาภาษาอังกฤษเรื่องใดก็ได้หนึ่งเรื่อง Hi my name is Lin Mai Can you speak Thai B Yes พูดไทยได้ครับ ผมชื่อออย <laughs> อ้าวคนไทยเหมือนกันเลยคุณจะไปไหน <laughs> ไปซื้อของที่ตลาดโชคดีเดินทางปลอดภัยนะเช่นกันครับ <laughs> เฮ้ย ไอลินไม้มึงไม่ได้นะ <laughs> อาจารย์ช่วยไม่ได้นะอาจารย์นะอาจารย์เป็นคนถามเองบอกให้เขียนบทสนทนาภาษาอังกฤษหนึ่งเรื่องนะเรื่องใดก็ได้นะก็นี่ไงครับ <laughs> พอดีมาเจอเพื่อนไงฝรั่งพูดไทยได้นะตามน้ำซะงั้นนะ <laughs> โอ้
Boo. Bitch, I'm a
มิติใหม่แห่งการตัดต่อคุณผู้ชมนะ
เธอ วันนั้นเขาไปเจอ เอ้ยเขาไป search อินเทอร์เน็ตเจอยันต์ตัวหนึ่งมาเขาอยากพาเธอไปสักด้วย
ยันอะไร
ยันต์เก็ต
ฮะ
เอีย
<laughs> ยันอะไรนะ ใครมีแฟนก็พาไปสักได้นะผู้ชมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไหน
เพื่อนได้ยินไหมได้ยินไหม
ครับครับ ได้ยิน
เพื่อนเพื่อน เออต
ได้ยินได้ยิน
อนเย็นมารับกูด้วยนะตอนเย็นมารับกูด้วยเออเออเดี๋ยวกูโทรไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค อ้าว
กูเล่นเกมก่อน
เราก็ไปคุยเก่ง
<laughs> คุณนึกว่าจะถามไปช่วยเพื่อนนะ ไอเราก็นึกว่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อนนะแอบแซบจนติดเลยเหรอ
ถ้าผัวมันรู้แล้ว มึงสิเลิกอยู่บ่ บ่เฮาเลิกบ่ได้ก็กูแอบแซบจนติดใจ ไปแล้ว
แอบแซบนะถ้าเธอยักคิ้วอ่ะนรกก็แค่ชื่อน้ำพริก เป็นไง น้องฟอร์ดผู้ทรงเสน่ห์นะ อะไร
อืน ดื่มลื่นชื่นคืน
ดื่มลื่นชื่นคืน
ฝนตกทำให้ถนน
ตกทำให้ถนน
เปียก
<laughs> เบิดคำสีเบา <laughs> ตอบมาคำเดียวจบเลย ไปต่อไม่เป็นเลยนะ อะไร เอ้า ทำไม อ๋อ เอา หลังจากทำเสร็จแล้วรู้ไหมทำไม นั่งหงอยครับไม่มีเน็ตเล่นครับทีนี้ <laughs> ตอนทำไม่คิดนะพอตอนเสร็จแล้วถึงจะคิดได้นะ อุ้ย อู้ <laughs> ไอ้นี่ยังผ่าไม้นะไอ้นั่นหลับเลยนะ <laughs> มันแค้นอะไรส่วนตัวหรือเปล่า
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนแล้วครับจ่าแล้วเป็นนี่อะไรไม่นอนอะไรสัตว์
ต้องให้เด็กสอนนะทุกวันนี้นะเพิ่มเงินแต่ไม่เพิ่มเพชร เดี๋ยวนะ ไอ้นี่แต่ก่อนมัน99ไม่ใช่เหรอคุณผู้ชมใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ๋อเงินมันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่นิดแหละก็เยอะแหละคุณผู้ชมครับและที่สำคัญอย่าลืมมาดูผม stream ด้วยนะคุณผู้ชมนะมากดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้ก็ยังดีนะคุณผู้ชม นะครับพบกันใหม่พีหน้านะครับบ๊ายบาย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.